หากจะเปรียบถึงสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า คอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทมากมายในการดำเนินงานทางธุรกิจต่างๆ มากมาย ยิ่งในยุค Digital Disruption หรือคลื่นลูกใหม่แห่งนวัตกรรม โดยการเปลี่ยนแปลงอันเกิดจากเทคโนโลยีทำให้มีรูปแบบธุรกิจใหม่ๆ โดยนวัตกรรมใหม่ๆ ส่งผลกระทบต่อมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และบริการที่มีอยู่ในอุตสาหกรรมภาคธุรกิจต่างๆ ดังนั้น หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ที่มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและเป็นมืออาชีพ ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนแบบสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการ การเรียนกับการทำงานร่วมกับสถานประกอบการ ที่พร้อมให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้และสัมผัสหน้างานจริง ขอเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้นักศึกษามีความรู้ความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย และตอบโจทย์ต่อความรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว พร้อมด้วยรายวิชาที่ทันสมัยมากมาย เช่น รายวิชาการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ รายวิชาการตลาดดิจิทัล เพื่อการทำการตลาดออนไลน์ รายวิชาการประยุกต์ใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม รายวิชาระบบสารสนเทศ เพื่อการจัดการธุรกิจในยุคดิจิทัล รายวิชาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีธุรกิจอัจฉริยะ รายวิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวด้วยคอมพิวเตอร์สำหรับธุรกิจดิจิทัล รายวิชาการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลด้วย Visualization รายวิชาโปรแกรมอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ทางธุรกิจดิจิทัล รายวิชาการผลิตสื่อสตรีมมิ่งเพื่อธุรกิจดิจิทัล การผลิตสื่อคอนเทนต์ออนไลน์ และเป็นยูทูบเบอร์ต่อไป รายวิชาคอมพิวเตอร์เกมและกีฬาอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น ทั้งนี้อาชีพที่นักศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้หลังสำเร็จการศึกษา เช่น สายอาชีพด้านการปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ได้แก่ เจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารสำนักงาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานธุรกิจ เจ้าหน้าที่พัฒนาซอฟต์แวร์ นักออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนด้านซอฟต์แวร์ ผู้ดูแลเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ประกอบอาชีพอิสระ หรือผู้ประกอบการในงานคอมพิวเตอร์ ผู้จำหน่ายซอฟต์แวร์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ สายอาชีพด้านธุรกิจดิจิทัลได้แก่ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ ยูทูบเบอร์ หรือสตรีมเมอร์ หรือผู้ประกอบกิจการอิสระบนเครือข่ายออนไลน์ นักออกแบบคอนเทนต์ นักกีฬาอีสปอร์ต ผู้ประกอบการธุรกิจออนไลน์ ผู้ดูแลสื่อสังคมออนไลน์ให้แบรนด์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดอิเล็กทรอนิกส์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายออกแบบงานโฆษณาออนไลน์ และสายงานทางด้านคอมพิวเตอร์และสารสนเทศทางธุรกิจอีกมากมาย จากการเปลี่ยนแปลงไปในสังคมดิจิทัลที่เน้นความรวดเร็วของการเปลี่ยนแปลงในสังคม หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ พร้อมแล้วที่จะเป็นหลักสูตร เพื่อพัฒนาคนรุ่นใหม่ นำความรู้และมุมมองในด้านต่างๆ ที่ไม่เคยมีในสมัยก่อน มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน พร้อมเป็นกำลังสำคัญเพื่อขับเคลื่อนประเทศต่อไปในอนาคต แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเข้ามาเรียนกับเราแล้วหรือยัง?